โดนแชร์ว่อนกระฉ่อนเน็ตกันเลยทีเดียวสำหรับคลิปหลุดสาวอ้อนแฟนขอมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งผู้โพสต์อ้างว่าเป็นคลิปหลุดของดาราชื่อดังที่คนไทยรู้จักกันดีทำเอาชาวเน็ตขุดคุยกันใหญ่ว่าดาราสาวคนนั้นเป็นใครกัน
ตอนแรกเรายังไม่เห็นคลิปอะค่ะ แล้วมีคนโทรมาบอกอ๋อมีคลิปอ้อมหลุดตกใจมาก คือใจสั่นมากเลยอะเพราะเราไม่เคยเกิดเรื่องอะไรแบบนี้
คือหนูก็ติดตามข่าวใช่ไหมคะ ก็คุยกันเล่นๆเลยว่าเป็นใครกันเนี่ย แล้วอยู่ดีมีคอมเมนต์หนึ่งระบุมาว่าแบบเฮ้ยเป็นเราแล้วก็เลยขำๆตอนแรกไม่คิดอะไร
ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งมาหาว่าเฮ้ยใครวะเออแต่เราก็อยากรู้อ่ะพูดตรงๆเรามนุษย์ไงแต่รู้แล้วก็ให้สงสารเขานะ อย่าไปโพสต์ต่อ อย่าไปเมาส์ต่อถ้าวันหนึ่งมันเกิดกับเราล่ะเราจะทำยังไง
ไม่มีเวลาสืบเลยค่ะ แต่ว่าก็มีแฟนๆนะคะเขาก็ช่วยกันหารูปภาพจริง ๆ มาแปะเทียบกันหรือว่าไปสืบว่ามายังไง อยากให้จบๆดีกว่าค่ะ
ถ้ามันไม่ใช่เรายังไงก็ไม่ใช่ครับ ผมว่ายังไงมันก็ต้องเจอตัวจริงอยู่ดีว่าเป็นใคร
งานนี้เลยโยงมาถึงสาวแบ๊วอย่างออมสุชามานายิ่ง ขณะที่บางกระแสก็กล่าวว่าเป็นสาวร่างเล็กอย่างเนส AF9 นิสาชน สิวไทยสงฆ์เพราะในคลิปพูดชื่อเป็นนอนหนู
ในคลิปเนี่ยมันมีนอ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 ก็เนสหรือเปล่า เป็นการแบบว่าตีความกันไปเอง
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ อะไรเนี่ยทำไมถึงคิดว่าเป็นเราขาเขอนมเนมไม่ได้เหมือนเลย
ดูจากหุ่นสวดทรงเขาก็ไม่ใช่ของหนูแล้วนะ เพราะเขาดูมีอะไรไง
เราอย่าเจาะจงว่าเป็นดารา เรายังไม่รู้เลยคนนั้นเป็นใคร เราแค่เห็นเลี้ยวขาของเขา แล้วก็เห็นของเขาที่สวยมาก อยากจะบอกนะครับว่าถ้าไม่ใช่เราอย่าไปกลัว
คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องกับใครมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้จริง ๆ เราก็เอาเรื่องนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราก็อยากจะปกป้องตัวเอง
นี่ว่ามันก็ไม่ค่อยยุติธรรมนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่เราจริงๆเงี้ย หรือว่ามันอาจจะมีส่วนคล้ายก็มันเป็นความสวยของคนคนนั้นจริง ๆ
กำลังใจเยอะมากค่ะเขาสงสัยเขาคิดว่ากลัวเนสจะนอย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มากันนะคะ
ทั้งออมแล้วก็เนสก็ปฏิเสธเหมือนกันและอีกหลาย ๆ คนนะคะปฏิเสธกันหมด เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งก็จะเปิดเผยเองว่า ตอนนี้เรารู้นะว่าเป็นใครเดี๋ยววันหนึ่งค่อยเปิดเผยกันค่ะ ก็ต้องติดตาม
งานนี้สองสาวยืนยันหนักแน่นว่าไม่ใช่คนในคลิปแน่นอน เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็อย่าถ่ายคลิปที่มันส่อไปในทางไม่ดี เก็บไว้เลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไม่มีอะไรจริงๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปฟังอะไรกันมานะ
แหมเผลอแป๊บเดียว.